ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่า เราทำอะไรมาบ้าง PlanToys นะครับ เป็นบริษัท ในกลุ่มของ กลุ่มแปลนซึ่งบริษัทหลักก็คือสำนักงานสถาปนิกแปลนอาร์คิเต็ก เราเริ่มได้ยังไงถ้ามองกลับไปเมื่อประมาณสัก เกือบ50 ปีที่แล้วนะครับ สังคมของประเทศไทย สังคมรอบบ้านในอินโดจีนก็อยู่ในภาวะสงคราม บ้านเราก็ไม่แตกต่างกัน นักศึกษา เข้าไปในมหาลัยก็รู้สึกว่าสังคมมันไม่ดีมันไม่ยุติธรรม มันต้องเปลี่ยนแปลงสังคม เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็มีความเชื่อในระดับนักศึกษาว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมได้เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนผ่าน ทางการเมืองหรือทางการทหาร เพราะฉะนั้น activist ต่างๆก็เริ่ม ในมหาลัยก็สนับสนุนองค์การประชาชน ชมรมต่างๆหรือว่าจบมาแล้วมาทำงานด้านสถาปัตยกรรมรายได้ที่มีที่ได้มาก็ไปสนับสนุน กลุ่มคนแล้วก็กระบวนการประชาชน แต่หลังจากนั้นไม่นาน กระบวนการประชาชนก็พังภาพไป เพราะเราก็เลยตระหนัก รู้ขึ้นมาว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยการที่จะไปเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นวิถีที่ถูกต้อง มันน่าจะเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อน นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของกลุ่มแปลน เราเลยก่อตั้ง จากสำนักงานสถาปนิกก็เลยมีการ เปิดบริษัท อีก3บริษัทที่เป็นกิจกรรมที่ให้โอกาสนะครับสำหรับ เด็กรุ่นใหม่ ที่มีโอกาสได้พัฒนาตนผ่านการเล่น นี่เราก็เปิดเป็นบริษัทPlanToysขึ้นมาเพื่อจะผลิตของเล่นเพื่อการศึกษาในขณะเดียวกันเราก็มีโรงเรียนอนุบาลรักลูกนะครับ แล้วเราก็เปิดสำนักพิมพ์ ตีพิมพ์นิตยสารสำหรับคู่มือการเลี้ยงลูกหรือว่า นิตยสารรักลูกนะครับ ซึ่งจุดนั้นเองเนี่ย เราก็มีความเชื่อว่า สังคมจะดีได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจากยูนิตเล็กๆก่อน จากคนเราแล้วก็ขยายไปเป็นครอบครัวแล้วก็ชุมชนแล้วก็ประเทศในที่สุดนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ แต่การที่จะทำกิจกรรม หรือว่าทำธุรกิจนะครับ เพื่อจะเปิดโอกาสให้เด็กได้มีการพัฒนาผ่านการเล่นนั้นเนี่ย ตัวของ จุดมุ่งหมายเราอยากจะให้เด็กมีโอกาสจะได้มีเด็กดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกระบวนการในการทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องดีด้วยมันถึงจะสอดคล้องไม่ว่าต้นหรือปลายมันจะต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นจากวันแรกเลยเราก็คิดจากนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ต้นกลางปลายก็ต้องได้จะสอดคล้องกันไปทั้งหมดนะครับ PlanToys เราก่อตั้งมาปีนี้ก็ปีที่ 34 35 แล้วนะครับ เราผ่าน ตั้งแต่ 10 ปีแรก เริ่มต้นเลยเราก็กำหนดเป็นนโยบายไว้เลยว่า Play and Learn in Harmony with Nature ซึ่งตอนนั้นคนก็สงสัยว่าทำไมต้อง in harmony with nature ด้วยนะครับ หรือว่าใน 10 ปีต่อมาเนี่ยเราก็เรียกขานเราว่าเป็น Green Toy Green Company เมื่อปี 90 เนี่ยถ้าบอกว่า Green Toy Green Company เอ๊ะของเล่นคุณสีเขียวเหรอ บริษัทคุณสีเขียวเพราะว่าสีเขียวคำว่า Green เนี่ยมันเพิ่งมีการพูดคุยกัน ในระดับสากลว่าคำว่า Green เนี่ยแปลว่าบริษัทที่ดีที่สนใจที่ดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม คงเน้น ในเชิงของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะครับ หรือว่าในปี 2000 เราก็เริ่ม เรื่องที่ว่า Better Kids for Better World ก็คือพูดให้มันตรงไป ใน การ message ที่มันตรงกับผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นว่า ของเล่น PlanToys เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรนะครับ หรือปัจจุบันเราก้าวข้ามคือไม่เอาเชิงของ Marketing แล้ว เราจะแสดงตนอย่างชัดเจนเลยว่าจุดยืนของเรา ว่าเราคือใคร เราก็คือ sustainable play เพราะฉะนั้นวิธีการทำธุรกิจของเราเราก็คือ sustainable way ในการทำธุรกิจที่มันเป็น sustainable play บางคนอาจจะไม่เคย หรือหลายท่านในนี้นะครับ อาจจะเคยเล่นของเล่น PlanToys นะครับ หรืออาจจะเคยเห็น นี่ก็จะเป็นแบบอย่างนะครับ ก็โชว์รูปให้ดู นี่ก็เป็นจระเข้ของเราโชว์บั้นท้ายนิดหน่อย จระเข้ตัวนี้เนี่ยเราประสบความสำเร็จในเชิง ดีไซน์เราบอกว่า Design for Child Development ก็คือว่าจะทำยังไงให้เด็กเนี่ย ที่เริ่ม1 ขวบเนี่ยจะสามารถที่จะก้าวเดินพัฒนากล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อใหญ่ในการเดินเนี่ยได้กระฉับกระเฉงและมั่นคงมากขึ้นเนี่ย ก็เราก็ออกแบบ ของเล่นชิ้นนี้ขึ้นมา แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่เอา อะไรนะไม่เอาอิเล็กทรอนิกส์ไม่เอาแบตเตอรี่นะครับไม่เอาเฟืองเราเอาตัวของมันเองเราดีไซน์ทาง physical เนี่ยที่สามารถจะลากแล้วเนี่ยเกิดเสียงขึ้นมาได้นะครับ ของเล่นนี้เนี่ยตอนนี้เราผลิตมันเกิดเมื่อปี 9899 นะครับ แต่ละปีเนี่ยเราผลิตประมาณ 300,000 ถึง 400,000 ตัว ซึ่งตอนนี้น่าจะผลิตประมาณสัก 6-7 ล้านตัวแล้ว ก็ยังเป็น item ที่ขายดีอันดับหนึ่งอยู่ แต่ถ้าไปดูในประเทศจีนหรือว่าของที่ขายถูกๆเนี่ยจะมีตัวนี้ก๊อปปี้เยอะมากนะครับคงน่าจะหลายสิบล้านตัวอยู่ หรือว่า ดูกล้องนะครับเด็กที่ชอบถ่ายรูปเราก็ชอบถ่ายรูปนะ เด็กก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าเลียนแบบพฤติกรรมของผู้ใหญ่ แต่เราก็อยากจะออกแบบของเล่นที่ แล้วผู้ปกครองบอกว่าแล้วทำไมต้องไปซื้อของเล่นล่ะก็เอากล้อง iPhone หรือว่ากล้องอะไรเก่าๆให้เด็กเล่นก็ได้แต่มันไม่ใช่ เพราะสิ่งที่เราต้องการที่จะให้เด็กเล่นเนี่ย เรา อีกมุมมองหนึ่งเพราะฉะนั้นของเล่นของเราเนี่ยกล้องถ่ายรูปเนี่ยเลนส์ของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ เป็นเลนส์ที่มีกระจายคาลิโดสโคปใช่ไหมฮะคือถ้าหมุนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน มุมเปลี่ยนแสงเปลี่ยนองค์ประกอบของรูปใหม่ ซึ่งเด็กเวลา มองแล้วก็ถ่ายรูปไปไม่ว่าจะถ่ายรูปเพื่อนพ่อแม่หรือว่าสัตว์ เมื่อเด็กหมุนกล้องไปปุ๊บจะรูปมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งเรา คือไม่ได้เป็นการสอนโดยตรงแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้เด็กเนี่ย ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นเนี่ยมันสามารถ แปลเปลี่ยนได้โดยตลอดเมื่อเขาขยับมือไปอะไรไปเด็กก็จะเริ่มที่จะค้นหาว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็นของเล่นสำหรับเด็กเล็กหน่อยนะครับสำหรับในการที่จะให้ ใช้ปากที่จะ หรือว่าฟันเริ่มขึ้นที่จะขบที่จะอะไร หรือว่าของเล่นสำหรับลากจูงนะครับ นี่ก็เป็น ก็เรียก walker นะครับ ก็ออกแบบไว้สำหรับเด็กไว้หัดเดินด้วยเมื่อหัดเดินแล้วเนี่ยเด็กก็สามารถที่จะใช้ของเล่นตัวนี้เนี่ยต่อยืดอายุมากขึ้นเป็นที่เก็บของสำหรับพาเพื่อนของเขาหรือของเล่นของเขาเนี่ยไปเที่ยว ตอนนี้เราก็ขยับขยายนอกจากทำของเล่นเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ย PlanToys ก็จะทำของเล่นตั้งแต่0ถึง3แรกเกิดถึง3ขวบเป็นหลักตอนนี้เรามีแฟนมีอะไรเยอะเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะเราก็ขยายต่อไปแล้วก็ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กด้วย แต่การทำเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กเนี่ยเราก็มีจุดยืนที่แตกต่างจากเฟอร์นิเจอร์เราไม่ได้แค่ ย่อสเกลของเฟอร์นิเจอร์ผู้ใหญ่มันทำเป็นเก้าอี้เด็กหรือว่าโต๊ะเด็ก แต่ ของใช้สำหรับเด็กหรือเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กเนี่ยเรา มีแนวคิดว่าของมันจะต้อง playful และ joyful ก็คือตัวมันเองมันสามารถที่จะ ตอบประโยชน์เรื่องประโยชน์ใช้สอยได้ในขณะเดียวกัน ก็สนุกสนานกับมันด้วยของเล่นนี้เราได้ ปีนี้เราเพิ่งได้รางวัล Red Dot Design นะครับของเล่น PlanToys ได้รางวัล Red Dot Design หลายหลายรางวัลอยู่เหมือนกัน ทีนี้ก็จะเน้นว่าเอ๊ะแล้ว ในแง่ที่ว่าเราอยากจะทำของเล่นแล้วเรามีกระบวนการทำของเล่นแบบไหน ผมจะไปเร็วๆนะครับ ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจาก ต้นยางพาราต้นเดียว สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยต้นยางพารา เขา ชาวสวนเนี่ยจะกรีดยางพารา 25 ปีผ่านไปเนี่ยเขาจะต้องโค่นแล้วก็ปลูกขึ้นใหม่ก็ต้องเผาทิ้งใหม่ๆตอนเมื่อปี 81 เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำของเล่นเพชรทำไมไม่เอาของที่เขาเผาทิ้งเนี่ย มาเป็นประโยชน์ ก็อย่างที่ว่าอาจจะไม่ได้มีความคิดว่ามันเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยตรง แต่เราคิดว่าแทนที่จะเผาก็น่าจะเอามาเป็นใช้ประโยชน์ได้นะครับ ต้นไม้หนึ่งต้นนะครับมันสามารถที่จะ บริโภคคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยปีประมาณ 300 กิโลต้นไม้โดยเฉลี่ยโดยทั่วไป ซึ่ง PlanToys เราเองเนี่ยเราผลิตของเล่นปีหนึ่งประมาณ3 ล้านชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 1 กิโลคาร์บอนที่มัน distribute ไป เพราะฉะนั้นกระบวนการของมันต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราก็จะเป็นตัวชี้วัดที่เราจะดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องขอคุยนิดหนึ่งว่า PlanToys เป็นรายแรกของโลกนะครับ ที่เอาไม้ยางพาราเนี่ยมาใช้ทำของเล่นเมื่อปี 81 นะครับ มาทำเป็นไม้แปรรูปนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเศษไม้รากอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเรามาทำต่อ ที่ไม่สามารถที่จะเป็นแปรรูปได้เนี่ยเราก็มาทำเป็นเม็ดพลังงานนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เอารากเนี่ยมาบดแล้วก็มาทำไฟฟ้า จากรากยางนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถตอนนี้เราสามารถผลิตไฟได้ประมาณ 5,000 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ก็ถ้าต่างจังหวัดก็น่าจะใช้ได้ประมาณ 5,000 ครอบครัว เป็นธุรกิจนะครับ ไม่ใช่ทำให้ฟรี ก็ทุกอย่างนี้ก็สามารถกลับคืนมาสู่ใน PlanToys ได้ นี่ก็จะเป็นภาพรวม PlanToys เป็นองค์รวมว่าจากต้นยางนี่นะครับ ไปสู่ ของเล่นเนี่ยผ่านกระบวนการอะไรอะไรบ้างเนี่ยก็จะเป็นรูปที่จะโชว์ให้ดูทั้งหมด ตามนี้ ตอนนี้เรามีตัวชี้วัดตัวที่ล่าสุดนะครับ มากกว่า 73% ก็เราจะใช้ทรัพยากร ในละแวก 30 กิโลเมตร จากโรงงาน ถามว่าเอ๊ะเอาตัวเลขที่ไหนมาทำไม 30ทำไมไม่เอา 20 หรือ 40 30 มันเป็นเรื่องของการทำไอ้โลจิสติกก็คือ transportation เพื่อรถโดยทั่วไปเนี่ยภายใน 30 กิโลเนี่ยก็สามารถที่จะ พูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะส่งวัตถุดิบ หรือว่าพลังงานอย่างอื่นเนี่ยไปถึงโรงงานแล้วไปกลับได้โดย contribute คาร์บอนเนี่ยน้อยที่สุดต่อวัตถุดิบที่เราได้รับนะครับ นั่นก็เป็นภาพที่เราประกอบการยังไง ตอนนี้ผมอยากจะ นำเสนอว่าในโรงงานเราเองเนี่ยเราใช้หลัก 3M ก็คือ M ตัวแรกก็คือ material อันที่ 2 ก็คือ manufacturing อันที่ 3 ก็คือ mind นะครับ material นี่ก็คือต้นยางอย่างที่เห็นนะครับ เราผลิตไม้ยาง ไม้ยางของเราในสมัยแรกๆเราก็ อัดน้ำยาโบลอนเหมือนกับไม้ไผ่ที่อัด แต่ตอนนี้หลังจากปี 2000 เราไม่มีน้ำยาเลย ซึ่งถามว่าแล้วมอดไม่กินเหรอเราบอกกิน ก็ไม่อัดน้ำยามอดก็กินเหมือนกับซื้อผักมาที่ไม่มีสารเคมีก็อาจจะต้องมีแมลงกินนี่เป็นเรื่องปกติ สีที่เราใช้นะครับ เราใช้สีที่มันเป็น water base สมัยแรก ๆ เราก็จะใช้เป็น thinner base ก็เป็น solvent base อยู่ แต่ถ้าเดินเข้าไปในโรงงานในเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนี่ก็จะมีกลิ่น ทินเนอร์นี่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราเองเราก็ ไม่หมายถึงว่าผมเดินเข้าไปเองผมก็รู้สึกไม่สบาย หรือพนักงานที่ทำอยู่ก็ไม่สบาย หรือเด็ก ที่จะต้องใช้ของเล่นเราเนี่ยอาจจะไม่สบายด้วยหรือเปล่าแม้ว่าจะผ่าน safety standard อะไรก็แล้วแต่ เราเลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็น water base ตอนนี้เดินเข้าไปโรงงานเนี่ยมีแต่กลิ่นแบบตุๆเหมือนกับของเน่านิดๆ เพราะว่ามันเป็น water มันเป็นน้ำแล้วก็เป็นพวกอะไรอ่ะพวกอินทรีย์นะครับ ตอนนี้เราพัฒนาไปถึงการใช้ material ที่เป็น plant wood เราเรียกว่าเอาขี้เลื่อยแทนที่จะทิ้งอีก ตอนนี้เราใช้ซ้ำของใช้ซ้ำและเศษของเศษอีกทีหนึ่ง เราขี้เลื่อยมาผสมกับสีที่ออร์แกนิกมาขึ้นฟอร์มใหม่ มาทำเป็นของเล่นใหม่เพราะฉะนั้นของเล่น PlanToys ตอนนี้จะโดดเด่นมาก เพราะรูปทรงเนี่ยจะดูที่มันสามารถที่จะเป็นรูปสามมิติมากขึ้น สามารถที่จะให้ดีไซเนอร์เนี่ยดีไซน์ของเล่นที่มีความแตกต่างในเชิงของการออกแบบเส้นสายรวมทั้งฟังก์ชันที่มันสามารถตอบสนองต่อการใช้งานของเด็กได้อย่างดีกว่านะครับ ระบบการผลิตของเราก็ Eco Efficiency ผมไม่อยากจะเข้าลึกไปในนี้ หรือว่าเรา รู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราก็ใช้กระบวนการ Life Cycle Assessment เหมือนกันนะครับ คือตั้งแต่ต้นจนจบดีไซน์ก็เป็น Eco Design การผลิตก็เป็น Eco Efficiency เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยเรามีตัวเลขตัวชี้วัดตัวหนึ่งก็คือมากกว่า 40,000 ตันต่อปี เราสามารถที่จะมีคาร์บอนเครดิตได้ ถ้าเป็นเมื่อ 2-3 ปีก่อนเราสามารถขายได้ ก็เป็นเงินหลายสิบล้านอยู่ แต่ตอนนี้เนื่องจากยุโรปเองเขายกเลิก การขายคาร์บอนเครดิตแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีไว้คุยหรือว่าไว้โฆษณาอย่างเดียว นอกจาก ระบบการผลิตแล้วเนี่ยเราทำกิจกรรมพูดง่ายๆว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำดีก่อนแล้วก็เอาผลประโยชน์ประกอบการเนี่ยมาทำเรื่องดีๆ ตัวมันเองเนี่ยเนื้อในมันเองไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือว่าความคิดหรือวิธีการเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน แต่แน่นอนที่สุดถ้าเรามีเหลือแล้วทำไมเราไม่เผื่อแผ่ เราเลยพยายามที่จะ ชักจูงให้คนมาสนใจเรื่อง การปลูกป่านะครับทำกิจกรรมสำหรับเด็ก มี พิพิธภัณฑ์ของเล่น เรามีมูลนิธิสารแสงอรุณนะครับส่งเสริมเรื่องศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมสำหรับเด็ก และก็นี่ก็จะเป็นโครงการเมื่อเราฉลอง 30 ปีที่แล้ว ก็มีหลายท่านคงผ่านหูผ่านตาเรื่องโครงการมัมเมดทอยก็เป็นทอยก็อยู่เบื้องหลังของโครงการนี้ ก็ คนก็กล่าวขวัญก็พอสมควร นั่นก็เป็นภาพทั่วไปของ PlanToys แบบคร่าวๆนะครับ ถามว่าเส้นทางสู่ความยั่งยืนของ PlanToys คืออะไร ก็คือ 3 อย่างนี้กันเอง สิ่งที่เราทำจะต้องทำเรื่องที่มันมีคุณค่า อันที่สอง สิ่งที่เราทำนั้นต้องไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบตัวเอง ไม่เอาเปรียบพนักงาน ไม่เอาเปรียบสังคม ในขณะเดียวกันไม่เบียดเบียน ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอบคุณครับ